สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม หรือว่าหน่อไม้ดองเด้อ เอาไว้กินโดนๆ ค่ะพี่น้อง เบิ่งสาวแตเฮ็ดเด้อค่ะ ตั้งไว้แล้ว จะตั้งให้เพิ่นเบิ่งก็ได้ สิล้ม เอ้ย จืย <laughs> ปอกหน่อไม้ เฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดหน่อไม้ส้มได้ หน่อไม้ใหญ่ หน่อไม้อันนั้น หน่อไม้ใหญ่ๆ อ่ะ บอกบ่ถืกจักหน่อไม้หยัง ฮู้แต่ว่าหน่อไม้ใหญ่ ใหญ่มาก ส่ำขานี่ เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้กินพี่น้องเอ้ย แต่ใบสับ แต่ว่าสิสับ สิสับ นั่นน่ะ กินจั่งแซ่บได้ย่ำ นั่นน่ะ มันจั่งได้ย่ำตอน กุบกุบกุบ เมือเมื่อกี้ก็ลืมเอาเมือนะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้กินพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็แช่ไว้คืนหนึ่งได้พี่น้องเอ้ย จั่งเอาเข้าโถ จั่งใส่ถังใส่ขวดโหลไว้ ไปเอาหน่อไม้ก็ยุงหลายหลาย ยุงหลายแท้ๆ เด้ ไปเอาหน่อไม้เมื่อกี้นี่
2 โมง โทรไว้
อุ้ย
แม่นเบอร์ตาแดงว่า 83
ใส่กระปุกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว ปิดฝาไว้แน่นๆ ฝาบ่มีแล้ว เป็นยางปิดไว้ ไว้แกงจ้า เสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อ